โอเคไหนยืนจับข้างด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีคุณนะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้เอาเสียงอย่าแผ่วสิ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับผม
น้องบาสคิมมอนคอปเตอร์แฟนๆคือแบบมารอกันแบบ มารอตั้งแต่งานเปิดอะนะคะอบอุ่นมากๆเลยนะคะแล้วก็น่าดีใจแทนน้องๆทั้ง3คนมากๆใช่ค่ะ
นี่รอตั้งแต่งานเปิดแล้วครับ ผมรอมาหลายเดือนแล้วครับเนี่ย
อุ้ย
คิดถึงมากอ่ะ
คิดถึงเนาะ
ใช่
คิดถึงไหมคะ แล้วเราล่ะ คิมมอนกับคอปเตอร์คิดถึงแฟนๆไหมคะ
เมื่อกี้บอกว่าหลายเดือนนะ
ค่ะ
ผมหลายปีแล้วฮะ
เฮ้ย เราก็มาก่อนแกมาก่อนการนะ
อ้าวคอปเตอร์ตานานแล้วล่ะ
ทุกคนบอกว่าหลายเดือน คุณบอกว่าหลายปี
หลายปี
ผมรอมาหลายทศวรรษแล้วครับ
โอ้ย เขาก็ขิงกันนิดนึงนะก็คือเรามาก่อนการเลยถูกป่ะคิดถึงมาหลายทศวรรษแล้วนะคะแล้วก็ทุกคนเนี่ยวันนี้ก็เชื่อว่านะคะวันนี้เขาก็คิดถึงเราทั้ง3คนด้วยนะคะเชื่อว่าแฟนคลับวันนี้เนี่ยรู้เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้ให้แนะนำเลยนะคะ อ่ะเริ่มจากบาสก่อนละกันนะคะแบบ ยังโอเคไหม
บาสยืนขึ้นยืนขึ้นน่ารักน่ารัก
อ่ะยืนขึ้นแนะนำตัวแบบ so cute น่ารักน่ารักสไตล์บาสเลยค่ะเราจะนั่งเป็นกำลังใจ
น้องเอาให้เต็มที่
เอาเต็มที่เลย
สไตล์ผมนะครับ
นะคะเอาให้คนข้างหลังกดดัน เชิญเลยค่ะ
จริงๆถ้าไม่พูดให้มันน่ารักมันก็จะไม่เกิดความคาดหวังขึ้นมานะครับ
ค่ะ ยังไงดีคะ
ครับสวัสดีครับ ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือน่ารักแล้วเหรอ
ถ่ายรอเหรอ
ยังสวัสดีก่อนไง
แล้วสวัสดี
แล้วจะมีท่า
สวัสดีก่อนแล้วเดี๋ยวเขาพูด
อ่า
มีท่าไหม
ชื่อแล้วก็ค่อยน่ารัก
อ๋อโอเค
step มันเป็นอย่างนี้คุณคอปเตอร์
อ่ะ
สวัสดีครับผมบาสนะครับ
เนี่ย ขอบคุณครับ
โอเค
เรา
ที่
จะทำทีมล็อกกันไหนแบ๊วขนาดนี้
ยังไงคะ
คนเนี้ยต้องคนสุดท้าย
อ่ะ
อ่า ไม่
เดี๋ยว
ก็คนสุดท้ายไงก็ต้องไปนั่งสิ
โอเคโอเคอ่ะ งั้นคอปเตอร์ก่อนเหรอโอเค
อันนี้ ของผมมันไม่มีอะไรต้องคาดหวังไง เออ ก็
เออคุณก็น่ารักได้คุณอย่ามาเฉยไฉเอาตัวรอด
อ่ะลองดู
สวัสดีครับคอปเตอร์นะครับ
อันนี้
อันนี้ตัวเด็ดตัวเด็ด
ตัวเด็ดโอเคคิมมอนแล้วคือเพื่อนแบบว่าปูมาให้ขนาดเนี้ย
เออ
ผมเขินจนเกาจนแดงหมดแล้ว
ใจเย็นๆก่อนนะคะอ่ะเชิญค่ะ
ใช่ไหม
หล่อมาก
สวัสดีครับผมคิมมอนครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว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 
เฮ้ย เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้เขาบอกหล่อมากไงเราก็เอาแบบหล่อ
อ๋อเหรอ
ไม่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 แต่ว่า
ไม่เขาบอก
เขาไม่เอาเขาไม่เอา
เขาไม่ อ่ะทุกคนพี่คิมมอนน่ารักไหมครับ
เอา
อ่ะขอแบบน่ารักครับพี่คิมมอน
คือถ้าเสียเวลาเนี่ยจะตัดเพลงโชว์ออกอีกเพลงแล้วนะ
โอ้ยใจเย็นขอน่ารักหน่อย
ได้ด้วย
ได้น่ารักได้
เนี่ยเขารอถ่ายวิดีโอกันอยู่เนี่ยรอถ่ายคลิป
มันเกินไปเอ้า
แย่เลย เนี่ยคุณรู้ยังที่คุณส่งมาให้ผมผมก็เหมือนคุณเลย
โอเคเดี๋ยวพี่จะรู้ความกล้าหาญเป็นยังไง
อ่ะ
สวัสดีครับผมคิมมอนครับ
โอ้ย
โอ้เบามาก
จริตคุณไม่ได้เลย
เอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละ
เราประทับใจอะไรค่ะ
โอ้ ผมประทับใจทุกอย่างเลยนะครับเพราะว่าเราได้ไปทำความดีเพื่อสังคมด้วย
ค่ะ
นี่ผมก็พาแม่แบ๊ไปด้วยเคยไปด้วยกันอยู่ ใช่ไหมใช่ไหมไปอีกใช่ไหมครับปีนี้ไปอีกนะฮะ
เทียบก็เจอบาสงานสุดสัปดาห์คนหล่อขอทำดี
ใช่ครับ
ที่เราเจอกันนะคะก็เรียกว่าเป็นงานดีๆที่เราบอกต่อให้กับสังคมด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เราก็มีความสุขและ happy เป็นผู้ให้
มีความสุขประทับใจมากครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
ครับขอบคุณสำหรับคำถามครับ
ค่ะโอเคโอ้โหมีความเป็นทางการ
ก็ นโยบายของเรานะครับ
เอา
พอแล้ว
นี่มันพ้นช่วงหาเสียงเลือกตั้ง
ใจเย็น
อ๋อพ้นเลือกตั้งแล้ว
แล้ว เขาเลือกตั้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณ
โอเค
ก็จริงๆอ่ะถ้าเล่าความประทับใจกับสุดสัปดาห์คือเราทำงานในวงการเนี่ยครับแล้วก็ SB
โอ้อย่างที่บอกเลยว่า รอมานานมากแล้วก็คิดถึงมากๆครับผมอยากเจอทุกวันเลยครับ
อืมอ้อนสุด
ก็ พูดจริงครับไม่ได้อ้อนครับ
ๆอ๋อโอเค
ครับ ก็คิดถึงนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะคิดถึงผมเหมือนที่ผมคิดถึงทุกคน
คิดถึงไหมคะ นี่แล้วคอปเตอร์ล่ะคะ
ก็ทุกคนน่าจะพูดไปแล้วครับแล้วก็อย่างที่ผมได้สื่อสารกับทุกคนไปครับว่า งานในวันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็น งานสุดท้ายเนาะ ที่เกิดขึ้น ของพวกเรา BKC ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตมันจะมีบรรยากาศแบบนี้อีกไหมก็ตั้งใจอย่างเต็มที่ว่าทั้ง3คนก็จะพยายามส่งมอบความสุขและความทรงจำดีๆนะครับผม
อ้าวร้องไห้แล้วหนึ่ง
<laughs> ก็ตั้งใจอย่างเต็มที่ครับว่าจะส่งความทรงจำดีๆให้กับทุกคนนะครับไม่รู้ว่าจะมีบรรยากาศแบบนี้อีกไหมแต่ว่า
ค่ะ นี่ยังไงทำไมออกแนวดราม่าเรา
จริงๆมันไม่ดราม่าหรอกครับเราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะไม่อยากให้ทุกคนดราม่าบัฟก็เลยทำท่า
ยังไงสะอื้นสะอื้น
แล้วคนบ้าอะไรเสียใจแบบนี้ปากสั่นจ้ะ ใช่ครับน่ารักจริงๆเขามีความสุขเลยครับที่ทุกคนมาเจอกันแล้วก็อยู่แล้วก็ภาวนาว่าแบบว่าจะได้อยู่ด้วยกันไปยาวๆให้นานๆรู้สึกว่ามีความสุข
โอเค
แต่ว่าก็อยากบอกทุกคนนะครับว่าจริงๆแล้วมิตรภาพของเราทั้ง3คนยังคงเหมือนเดิมนะครับทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่า
ไม่ใช่ชื่อถนน
อะไรนะครับ
อะไรนะ ไม่ได้ยินอ่ะ ไม่
อ๋อมิตรภาพ
มิตรภาพไม่ใช่ถนนใช่ไหมครับ
ครับผม
มุกบาสเวเรต
ครับก็
มีเขาคนเดียวเนาะ
เอาเป็นว่าพวกเราทั้ง3คนเรายังรักกันเหมือนเดิมนะครับผมเรายังมีมิตรภาพดีๆต่อกันเสมอ ถึงแม้ว่าวันนี้เราอาจจะต้องแยกย้ายกันไปในเส้นทางที่ตัวเอง เลือกหรือว่าที่ตัวเองแบบว่าอยากจะเป็นกันมานานแล้วนะครับ แต่ว่าถ้ามีโอกาสผมให้สัญญากับพวกคุณว่าถ้ามีโอกาสเรา3คนพร้อมที่จะกลับมามอบความสุข
เราได้ติดตามหลังจากนี้ค่ะ
ก็มีหนังครับผมน่าจะ2เรื่องครับแล้วก็ ซีรีส์มีแน่นอนครับผมแล้วก็ ส่วนตัวผมมีเขียนเพลงไว้
ค่ะ
ก็ ดูว่าจะไปโผล่ที่ไหนหรือ ยังไงก็รอติดตามนะครับตอนนี้ก็เขียนสต็อกไว้อยู่ครับเรื่อยๆครับ
โอเคค่ะรอติดตามได้นะคะแล้วคอปเตอร์ล่ะคะ
ก็ผลงานการเคลื่อนไหวทางโซเชียลนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการเมือง <laughs> เราเล่นอันนี้พูดกันขำๆก็ตอนนี้ก็ มีการคุยกับอย่างชัดเจนก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับผมส่วนผลงานที่ยังคงค้างๆที่ยังถ่ายกันยังไม่เสร็จเช่นเรื่อง Boy Never Smile ก็ยังคงมีอยู่นะครับก็เดี๋ยวรอถ่ายอัปเดตเสร็จเมื่อไหร่ทุกคนก็น่าจะได้ดูกันนะครับผม ใช่ครับ <laughs> อย่าหันมาถามว่าใช่ไหมดิ
ใช่
ยังมีอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของงานอื่นๆใดๆของ BKC ก็ถ้ามีในอนาคตเชื่อว่าทุกคนก็คงจะได้รู้กันก่อนพวกผมนะครับผมเพราะว่า ครับ
แฟนคลับจะรู้ก่อนเราอีก
ใช่ใช่
อ่ะแล้วก็อยากจะให้พูดถึงนิตยสาร SUDSAPDAฉบับล่าสุดนะคะที่ทั้ง3คนค่ะเพิ่งได้ร่วมงานกันไปนะคะว่ามีอะไรพิเศษนะคะแล้วก็สำหรับหลายคนวันนี้นะคะที่ได้จับจองเป็นเจ้าของเนี่ยเดี๋ยวช่วงท้ายนะคะเรา
ร้อยกว่าคนใช่ไหมที่ได้สิทธิ์วันนี้เนาะ
150 คน
150 คนวันนี้ที่ได้สิทธิ์ก็ทุกคนน่าจะมีหนังสือเล่มนั้นอยู่ในมือกันแล้วเรียบร้อยก็วันนี้เราก็จะได้มาเขาเรียกว่าแฟนไซน์กันด้วยนะครับผมก็วันที่ถ่ายเนี่ยยังจำได้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรารู้สึก
ค่ะ
happy แล้วก็ดีแบบว่าคิด mood ใหม่ๆมาให้เราเพื่อถ่ายแฟชั่นเซ็ตนั้นๆมาเสมอ
ใช่ครับ
ยังจำได้วันนั้นเราเดินสายใช่ไหมเราเดินสายทั้งวันแล้วก็มาถ่ายแฟชั่นเซ็ตของ
ใช่
SUDSAPDA กันที่ค่าย
ใช่ ใช่
คิมค่ะเชิญค่ะ
ผมชอบการที่ พี่ช่างภาพเขาให้ผมไปยืนบนเก้าอี้บ้างแหละยืนบนโต๊ะบ้างแหละ
ตอนถ่าย
ตอนถ่ายครับผมก็พิสดารดีครับไม่รู้มีภาพในนี้หรือเปล่ามีไหมฮะที่ยืนบนโต๊ะยืนบนเก้าอี้
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะคะตอนที่เราถ่ายนิตยสารกันนะคะมีความผาดโผนและก็มีความประทับใจนะคะแล้วบาสล่ะคะ
ประทับใจครับ
ครับก็ดีใจที่ได้ถ่ายกับพี่ๆในนิตยสารนะครับก็อยากให้ทุกคนเก็บไว้ให้ดีครับเพราะว่าพวกเราหล่อมากครับในนิตยสาร SUDSAPDA
ค่ะ นี่เพราะว่าพวกเราหล่อมากนะคะ
แค่นั้นเลยครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ
ก็เชื่อว่าทุกคนนะคะที่นั่งอยู่พื้นที่ Exclusive ตรงนี้บริเวณ Main Stage เนี่ยเป็นเจ้าของนิตยสารอยู่แล้วนะคะในเล่มก็คือต้องบอกว่ามีรูปสวยๆนะคะรวมถึงหลายคนที่อาจจะยังไม่มีนะคะฝากบอกต่อค่ะสามารถที่จะไปซื้อกัน ได้มีจำหน่ายที่บูธหนังสือร้านนายอินนะคะส่วนสุดท้ายแล้วค่ะ หลังจากที่ทั้ง 3 คนเนี่ยได้ร่วมงานกันมานะคะ อยากจะให้เล่าความประทับใจที่มีต่อกันและกัน อันนี้แหละ
หมายถึงกันและกัน
ใช่ค่ะ
มันไม่มีที่ไหนเลยที่ให้เราเล่าความไม่ประทับใจซึ่งกันและกัน
เอาที่ประทับใจก็แล้วกัน โอเคไหม
มันได้ประโยชน์อะไรกับการเล่าความไม่ประทับใจ
อ๋อ เปล่า
ไม่หรอกแต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่าความไม่ประทับใจมันจะสั้นมากเพราะผมจะบอกแค่ว่าไม่มี
เฮ้ย
อ๋อ
เอ้าไม่ได้โกหกนะดิ
อ่าก็พูดจริง
เอออ่ะผมเริ่มก่อนคนแรกครับ
ได้เลยค่ะ
ความไม่ประทับใจของสองคนนี้
ความประทับใจ
ความประทับใจนะครับผมก็ จริงๆแล้วเนี่ย ผมเป็นเหมือนพี่ใหญ่ของสามคนนะทุกคน
โอเค นี่ก็เป็นความน่ารักนะคะของน้องๆทั้ง 3 คนเลยนะคะ แต่ว่านอกเหนือจากการพูดคุยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเพลงเพราะๆนะคะ มาร้องให้กับแฟนๆได้ฟังด้วยนะคะ ก็ วันนี้เตรียมมา 2 เพลงด้วยกันนะคะโอเค
ครับ
เดี๋ยวเรา stand by นะคะ รอร้องเพลงกันนิดหนึ่งนะคะ น้องๆน่ารักมากเลย